สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกับแปมอีกแล้วนะคะ ในช่องอา-ปังโชว์ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาทำเค้กช็อกโกแลตไร้แป้งค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าสายช็อกโกแลตนี่คือห้ามพลาดเลยค่ะ ตัวนี้เป็นเค้กที่ทำง่ายมาก basic ที่สุดนะคะ แล้วก็ขอบอกว่าอร่อยมากๆด้วย โดยส่วนตัวแล้วจริงๆเราไม่ค่อยชอบช็อกโกแลตนะคะ แต่ว่าเค้กตัวนี้โดนใจสุดๆมาดูเนื้อกันนะคะ โห มันแบบว่าฉ่ำจริงๆนะคะเพื่อนๆ เค้กช็อกโกแลตไร้แป้งตัวนี้ทำไง เดี๋ยวเพื่อนๆตามไปชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเค้กช็อกโกแลตไร้แป้งกันนะคะ มาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ อันแรกเลย ช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็เนยสด แล้วก็ไข่ไก่ น้ำตาลทราย ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำช็อกโกแลต ดาร์กช็อกโกแลต แล้วก็เนยสดนี้ไปตุ๋นละลายให้เข้ากันก่อนนะคะ เราตั้งน้ำไว้แล้ว ช็อกโกแลตที่เราตุ๋นจนละลายเข้ากันดีแล้ว เสร็จแล้วเราก็พักไว้ให้ช็อกโกแลตเย็นลงนิดนึงนะคะ นี่นะคะช็อกโกแลตที่เราละลายใส่กับเนย ทิ้งไว้ให้ช็อกโกแลต เย็นขึ้นนิดนึง พักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราจะมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ไข่ไก่4ฟองนะคะ ตอกใส่โถ เตรียมไว้เลยค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย 80 กรัมนะคะ เทลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตีไข่กับน้ำตาลทรายนะคะ ให้เข้ากันจนขึ้นฟูเลยนะคะ จนขึ้นฟูเป็นสีครีมเลย เริ่มตีจาก speed ต่ำก่อน เริ่มจาก speed ต่ำก่อนนะคะ ให้ไข่กับน้ำตาลเข้ากันดี หลังจากนั้นนะคะ เพิ่มเป็น speed สูงสุดค่ะ ตีต่อไปเรื่อยๆนะคะ สักประมาณ 8-10 นาทีค่ะ หรือไม่เราก็สังเกตดูที่ไข่เอาก็ได้นะคะ ถ้าไข่มันเริ่ม เป็นสีครีม สีออกแบบนวลๆอย่างเงี้ยก็คือได้ละใช้ได้ นี่นะคะ ไข่ที่เราตีผสมกับน้ำตาล จากนั้นนะคะ เรานำผงโกโก้นะคะ ผงโกโก้สีเข้ม ประมาณ 10 กรัมอะค่ะ ผสมลงในช็อกโกแลต ที่เราตุ๋นไว้เมื่อกี้ ผสมให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ช็อกโกแลตเราก็เริ่มอุ่นลงแล้ว เห็นไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำช็อกโกแลตที่เราตุ๋น จนเหลวแบบนี้แล้ว เราจะนำไปผสมกับส่วนผสมของไข่ตัวนี้นะคะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะผสมในชามดีกว่าค่ะ มันจะได้ คนง่ายขึ้น แต่ถ้าใครสะดวกที่จะเทลงในโถปั่นก็ได้นะคะ สูตรนี้นะคะ เค้กช็อกโกแลตตัวนี้จะไม่มีแป้งปนเลยนะคะ สำหรับคนที่ แพ้กลูเตนในแป้งอย่างเงี้ยสามารถทานได้ เสร็จแล้วเราก็ทยอย ค่อยๆเทช็อกโกแลตนะคะ ลงไปในส่วนผสมของไข่ แล้วก็ค่อยๆตะล่อมค่ะ ลงไปหมดเลย หอมช็อกโกแลตมาก ใครชอบทานช็อกโกแลตนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้นี่แบบเด็ดสุดละ เข้มข้น เลอะนิดนึง เช็ด ต่อไปแป๊บนึง ตะล่อมไปเรื่อยๆนะคะ จนช็อกโกแลตกับไข่นี่เข้ากันหมด สูตรนี้มันจะฉ่ำช็อกโกแลตมากเลย ตะล่อมจนได้ที่แล้วนะคะ ช็อกโกแลตกับเค้กเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเทใส่พิมพ์ วันนี้เราจะทำเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยม พิมพ์ตัวนี้นะคะ เราทาเนยบางๆไว้ แล้วก็ใช้กระดาษไขรอง ที่ก้นแล้วก็ขอบให้ทั่ว เพราะเวลาเราเอาออกมันจะได้ไม่ติด ที่ก้นถาดนะคะ เสร็จแล้วก็เท เค้กของเราเมื่อสักครู่ ลงไปเลย เทให้หมดเลยนะคะ จากนั้นก็เกลี่ยให้ทั่วค่ะ เราเทเค้กใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะนำเข้าเตาอบนะคะ เราตั้งไฟไว้ที่ 140 องศานะคะ เราจะอบประมาณ 50 นาที หรือว่าเพื่อนๆก็คอยเช็คดูก็ได้ว่าถ้าเค้กเราเริ่มฟูนิดนึงแล้วหน้าเริ่มกรอบเริ่มแห้งแล้วก็แสดงว่าเขาก็จะสุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วเตาตัวนี้นะคะ เพื่อนๆจะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดก็ได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราเปิดพัดลมด้วย เราวอร์มเตาไว้แล้วนะคะ นำเค้กของเราเข้าไปได้ อีก 50 นาทีมาดูกันนะคะ ว่าเค้กช็อกโกแลตไร้แป้งของเราจะออกมามีหน้าตาเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วนะคะ เค้กช็อกโกแลตไร้แป้งของเรา อันนี้เพิ่งเอาออกจากเตาใหม่ๆเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพักตัวแป้งตัวเค้กของเรานะคะ ไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ให้เค้กของเราเย็นตัวหรือเซตตัวก่อน เราถึงจะเอาออกจากพิมพ์ แล้วก็มาตัด เดี๋ยวมารอชิมกันนะคะ ตอนนี้นะคะเค้กช็อกโกแลตไร้แป้งเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟ สังเกตที่เนื้อเค้กนะคะ คือฉ่ำช็อกโกแลตมากค่ะ ตัวนี้ไม่มีแป้งนะคะ น่าจะกรอบๆหน่อย นี่คือ เนี่ยนะคะ น่าทานมาก เสร็จแล้วเราจะโรยผงโกโก้ลงไปเพื่อความสวยงาม เพื่อความเข้มข้นด้วย ค่ะ แล้วแต่ใครชอบมากชอบน้อยนะคะ ก็โรยลงไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กช็อกโกแลตไร้แป้ง ของอาปัง อย่าลืมติดตามเราได้นะคะ ที่ช่องอา-ปังโชว์ค่ะ เราจะมีผลงานดีๆ มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ฝากด้วยนะคะ ดูนะคะ ฉ่ำที่สุด กรอบนอกนุ่มในค่ะ อร่อยสุดๆ ได้รสช็อกโกแลตแบบเต็มๆ เพื่อนๆต้องไปลองทำนะคะ